สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมไม่ได้มาขายปลานะครับ <laughs> วันนี้ผมจะมารีวิวคือไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟใต้น้ำนะครับ เป็นไฟใต้น้ำวันนี้เอามารีวิวด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแบบ 10 ดวงนะครับ 10 เม็ด LED กับรุ่น 1 เม็ด LED นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Merlox นะครับ เป็นแบรนด์คุณภาพนะครับที่ผลิตพวกเกี่ยวกับแสงสว่างด้าน LED เยอะมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปใส่ใต้น้ำได้เลยนี่ผมให้ดูนะครับ นี่อยู่ใต้น้ำเลยนะครับ นี่อยู่ข้างในน้ำเลยนะครับ อันนี้มีปลาอยู่ด้วยนะครับ ปลานี่โอ้โห รู้สึกว่าจะชอบนะครับ ตอนแรกๆไม่เห็นจะตื่นเต้นขนาดนี้เลย ตอนนี้มีไฟเหมือนกับ อาจจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆ กับเปิดเทคในน้ำหรือเปล่า <laughs> นะครับ ไฟทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ใช้พลังงานจากถ่านนะครับ ถ้ารุ่นใหญ่ตัวนี้เนี่ยภายในกล่องนะครับ ก็จะมีไฟมาให้นะครับ แล้วก็มีรีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็จะให้ตัวดูดกระจกนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปแปะข้างหลังแบบนี้ได้นะครับ แปะเข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็เอาไปติดกระจกได้เลยนะครับ เอาไปติดในตู้ปลาเราได้เลยนะครับ จะติดด้านข้างก็ได้ หรือว่าจะติดข้างใต้แบบนี้ก็ได้นะครับ ไฟเนี่ยสามารถปรับได้ต้อง 15 สีนะครับ แล้วก็ปรับได้หลายจังหวะนะครับ มีปิดเปิด รีโมทอันเดียวนี่สามารถใช้คู่กับไฟได้แทบจะทุกดวงเลยนะ อันนี้สีแดงสีเขียวนะครับ สีน้ำเงิน ปรับแสงสว่างเร่งแสงหรี่แสงได้ สามารถเป็นแฟลชได้ด้วยนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเป็น strobe นะครับ อันนี้เป็น fade fade นี่คือค่อยๆ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ แสงน้ำนะครับ จะสวยมากดูดิ โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดเอาไปแบบประดับตู้ปลานี่สวยมากเลยนะ ส่วนอันเล็กเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่อันเล็กเนี่ยข้างในหลอด LED จะมีเพียงเม็ดเดียวนะครับ ก็เหมาะกับตู้เล็ก ๆ นะครับ ภายในกล่องก็จะมีหลอดไฟนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะใส่ถ่านมาแล้ว อย่าลืมนะครับ หมุนออกมาแล้วก็เอาเจ้ากระดาษขาวๆที่คั่นถ่านออกไปนะครับ ถึงจะไฟถึงจะติดนะครับ แล้วก็รีโมทเขาจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ คืออยู่ในน้ำเนี่ยก็ยังเปิดได้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถกดคั่นระหว่างน้ำเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะครับ ว่าต้องการสีอะไรต้องการสีเขียวสีแดงเพื่อนๆกดไปเลยนะครับนี่ตามจังหวะก็ได้นะครับนี่จังหวะเป็น strobe นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับจังหวะให้มันวิ่งวิ่งหน่อย จะได้เท่ๆแน่นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อของมันนะครับ ที่อยากจะบอกเลยก็คือ ราคาครับ ราคาเนี่ยถูกมากนะครับ อย่างอันเล็กเนี่ย ราคาเนี่ยไม่ถึง100นะครับ อันใหญ่เนี่ยก็เพียงแค่100กว่าบาท <laughs> แค่100กว่าบาท อันใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะใช้ถ่าน 3A ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับ เปิดหมุนอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เวลาเพื่อนๆ หมุนแล้วก็ถ้าเกิดจะไว้ใต้น้ำอย่างนี้นะครับ อย่าลืมปิดให้สนิทหน่อยนะครับ หมุนให้แน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย รับรองครับน้ำไม่เข้านะครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่โชว์ในตู้ปลาหรือว่าเพื่อนๆถ้าเกิดท่านใดอยากจะไปโชว์พวกโมเดลอะไรพวกนี้ หรือว่าโชว์สินค้าในตู้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนี่แบบไร้สายเลยนะครับ แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทจะปิดจะเปิดก็ด้วยรีโมทเลยนะครับ รีโมทนี่ก็มีหลายจังหวะเหลือเกินนะครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายจังหวะนะครับ เปลี่ยนสงเปลี่ยนสีอะไรได้นะครับ แล้วก็ราคา ที่บอกครับถูกมากนะครับ แล้วยิ่งเป็นของแบรนด์เนมด้วยเป็นของยี่ห้อ Merlox เนี่ยนะครับ ราคาอันใหญ่เนี่ยน่าจะ100ปลายๆนะครับ ส่วนอันเล็กนี่ก็ยังไม่ถึง100นะครับ แล้วก็ มีเก็บเงินปลายทางนะครับทางร้านเราถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจสั่งก็มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็สินค้าเราจะส่งทุกวันมีสินค้าพร้อมส่งนะครับ นี่คือเบอร์ Line นะครับ 0806 53 ตัวแล้วก็805 หรือว่า เพื่อนๆสามารถโทรเข้ามาสั่งกันก็ได้นะครับนี่ให้ดูสักพักหนึ่งนะครับ สวยนะแม่ ปลาผมนี่รู้สึกว่าจะ happy เหลือเกินนะครับ ตึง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 เลยดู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  <laughs> นะครับ หรือมันหิวเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ